ไปดูชัยนาทบ้างนะครับชัยนาทเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยเพิ่มอีก 5 รายนะครับซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายแรก ส่วนที่ราชบุรีพบเพิ่มอีก 1 รายนะครับเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดราชบุรี นายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ก็ประชุมคณะกรรมการดำเนินการป้องกัน หรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินโดยสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดราชบุรี พบผู้ป่วยยืนยันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่นะครับจำนวน 1 ราย ซึ่งเป็นชายอายุ 24 ปี อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เป็นผู้ป่วยสะสมรายที่ 10 ครับของจังหวัดราชบุรี ซึ่งเดินทางกลับจากพื้นที่ระบาดในจังหวัดสมุทรสาคร ทั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้ดำเนินการสอบสวน และควบคุมโรคในทันทีนะครับ พบผู้มีความเสี่ยงสูง 20 ราย มีความเสี่ยงต่ำ 57 ราย โดยผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้เข้ารับการกักตัวในโรงพยาบาล พร้อมกับเก็บตัวอย่างแล้วก็รอผลตรวจ ทางด้านของนายสมบูรณ์สิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทครับก็บอกว่าทางจังหวัดชัยนาทเองเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มอีก 5 ราย โดยเป็นผู้ป่วยที่เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายแรก 2 ราย เป็นคู่แม่และลูกนะครับอายุ 5 ปี ที่ได้เดินทางมารับการรักษาที่คลินิกเดียวกันกับผู้ป่วยรายแรก ส่วนผู้ป่วยอีก 3 ราย เป็นผู้ป่วยในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลห้วยงูอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทเป็นคู่สามีภรรยาที่เดินทางไปซื้ออาหารทะเลที่ตลาดสดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร และผู้ป่วยอีกรายนะครับเป็นภรรยาใหม่ของคุณพ่อที่เป็นพ่อของผู้ป่วย โดยรับอาหารทะเลไปจำหน่ายต่อ เบื้องต้นผู้ติดเชื้อทั้ง 5 ราย เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรแล้วก็ได้ขยายผลสอบสวนโรค ผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยทั้งหมด พร้อมกักตัวและก็ส่งตรวจเชื้อหา ส่งเชื้อหาโรคโควิด -19 แล้วนะครับ เพื่อ เบื้องต้นเนี่ยทางจังหวัดชัยนาทก็ได้เพิ่มมาตรการคุมเข้มพื้นที่จังหวัดชัยนาทเพิ่มขึ้น และทางจังหวัดเองก็มีพื้นที่รองรับผู้ป่วยโควิด -19 อยู่ที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรประมาณ 20 ราย แล้วก็ได้กำหนดแผนตั้งโรงพยาบาลสนามด้วยนะครับสำหรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้อีก 30-40 ราย ก็ขอให้ประชาชนนะครับอย่าตื่นตระหนกครับ